สวัสดีครับหมอเกษมสันต์หรือหมอบอลนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องเหงื่อออกที่มือนะครับ โรคเหงื่อออกที่มือนะครับหรือ palmar hyperhidrosis ตัวโรคเหงื่อที่ออกที่มือเนี่ย เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเรามันค่อนข้างเยอะนะครับเจอประมาณ 2-3% ของประชากรนะครับ โดยทั่วไปก็จะมีอาการเหงื่อออกที่มือมากในระหว่างวันโดยไม่สัมพันธ์กับอากาศหรือความเครียด นะครับอยู่เฉยๆตัวเหงื่อก็จะออกโดยทั่วไปอาการจะเป็นมากกว่าประมาณ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ นะครับ เราเชื่อว่าเกิดจากภาวะ ประสาทเส้นประสาทอัตโนมัติทำงานมากกว่าปกติครับนั้นหลักการในการรักษาณปัจจุบันคือการผ่าตัด ตัดเส้นประสาทที่ชื่อว่า sympathetic chain นะครับคือการสอดกล้อง การผ่าตัดณปัจจุบันเราใช้เทคนิคการผ่าตัดแบบสอดกล้องนะครับแบบแผลเล็ก นะครับแผลเนี่ยประมาณไม่เกิน1 เซนติเมตร หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้ว 1-2 วันก็กลับบ้านพักฟื้นตัวต่อได้ครับ หลังจากผ่าตัดแล้วจะนัดมาติดตามอาการประมาณ1 สัปดาห์เพื่อมาดูแผลแล้วก็ตัดไหมนะครับ สถานที่ที่ใช้ผ่าตัดในปัจจุบันมีค่อนข้างน้อยโรงพยาบาลที่ให้การรักษา หรือแพทย์ที่ให้การรักษามีน้อย หากคนไข้มีปัญหาหรือข้อสงสัยต่างๆนะครับ สามารถมาเจอหมอได้นะครับมาปรึกษาเคสได้ที่ Masterpiece Hospital ครับ